สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันงานเนาะ คือใกล้จะถึงวันงานแล้ว วันนี้ทางนี้เขาเรียกวันกินสันนะคะ วันแขกน้อย วันงานแต่งหลานนะคะ ก็กำลังจะลงไปช่วย <coughs> ที่บ้านไอ้นั้นนะคะ คือลูกพี่ลูกน้องของหลานอะ เขาจัดงานเตรียมงานกันวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันทำพิธีเนาะ ตอนนี้นวลหล้าก็กำลังจะลงไปช่วยเขานะคะ ก็ไปค่ะ ตามนวลหล้าลงไปนะคะ ไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้างบ้านนวลหล้าก็จะเป็นบ้านของเจ้าสาวนะคะ ว่าที่เจ้าสาวเนาะ ว่าที่เจ้าสาวของหลานชายนวลหล้านะคะ ก็บ้านข้างๆ ติดกันเอง ติดกันเนี่ยแหละค่ะ บ้านว่าที่เจ้าสาวนะคะ <laughs> เขาก็กำลังเตรียมกางเต็นท์กางอะไรกันอยู่เนาะ เตรียมทำกับข้าวอะไรกัน วันนี้ยังไม่ไปแต่งหน้าเนาะ เจ้าสาวพรุ่งนี้ถึงจะไปแต่งหน้าทำผมนะคะ ตอนนี้ลงไปบ้านหลานชายก่อน สวัสดีค่ะสาวๆ จะไปไหนคะ
ไปช่วยเขาค่ะ
อ๋อ วันนี้เจ้าสาวยังไม่ไปแต่งหน้าใช่ไหม
ยังเลย
พรุ่งนี้ค่อยไปเหรอ
ใช่
แล้ววันนี้จะไปรำวงป่าแดง <laughs> กลับดึกหรือเปล่า
ใช่ ใช่
กลับกี่โมง
กับแอนนี่เนาะ ปกติว่าลำนั่งกับปอไอ้เนี่ย
ก็นึกว่าปอกลึกอีกอะ
ไปอ่ะ
อันนั้นก็ไปส่งเขาให้กั้นหนึ่งดอยว่ะ แต่ถ้านั่นก็ไม่ใครไป ท้ายปอกลึกใครไปอ่ะ
อ๋อ กาวตัวปีเขามาหาว่ะ
อ๋อ นะ ก็ดีอยู่
เขามาหาเอาว่ะ
ก็ดีอยู่เอ้ยว่ะ
ไปตรงนั้นนะ
<laughs> ตัวกันเนาะ พวกอะไรไปอยู่ ตอนนี้ใต้ถุนบ้านเขาก็กำลังจะเตรียมกางเต็นท์นะคะ <laughs> ก็ญาติพี่น้องกันหมดอะแหละ ช่วยกันกางเต็นท์นะคะ นี่เป็นญาติทางฝั่งเจ้าบ่าวนะคะ ก็จะมาช่วยกันกางเต็นท์ แล้วก็จะไปตกแต่งบนบ้านนิดนึงนะคะ เป็นบ้าน คือจะจัดที่บ้านน้องจันนวลนะคะ แต่ว่าไม่ใช่งานแต่งน้องจันนวล <laughs> ข้างหลังบ้านนี่ก็จะเป็นที่ทำกับข้าวนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็นะน้องจันนวลเขา เตรียมตกแต่งนะ บนบ้านนะใกล้เสร็จแล้ว <laughs> ก็นี่นะคะ หลานชายว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะเขาก็เอาดอกไม้อะไรมาตกแต่ง <laughs> ว่าที่เจ้าบ่าวหลานชายนะคะทรงผม skinhead มาเลย <laughs> มีไอดอลเป็น นักร้องไทยนะคะแบงค์วงแคลส <laughs> อันนี้ เจ้าของร้านเข้ามาตกแต่งเองเลยนะ ที่เราไปเช่าชุดเนาะเช่าอะไรเข้ามา กะฮื้อหน่อยหน่อย หน่อย กะฮื้อ
สอนเดียวเดียวเดียวกัน
ก็สอนเดียวกันเสียงก็สอนอีกอะ สุดทั้งสิ่งก็ในแต่งหนังก็แต่ผ้าทั้งสิ่งก็ แต่งหน้าเช่าชุดนะคะดอกไม้ก็ คือเป็นร้านนี้หมดนะคะอยู่ในอำเภอนี่เอง อำเภอกาดฟ้า วันนี้ยังไม่แต่งหน้านะคะวันนี้ทางนี้เรียกวันแขกน้อยกินสันเนาะ พรุ่งนี้วันงานวันแขกหลวงนะคะถึงจะแต่งหน้าทำผมนะคะวันนี้ก็เตรียม อะไรไว้แค่นั้นเองนะคะวันกินจะเป็นพรุ่งนี้วันนี้ก็เตรียม กับข้าวเตรียมกางเต็นท์อะไรไว้ก่อนเนาะ นี่ก็เอาไก่เอาผักอะไรมาเตรียมไว้นะที่จะทำกับข้าวเนาะ ข้างหลังนี่ก็จะ ทำ อาหารนะคะเป็นห้องครัว ดีค่ะ พี่แปง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็มาญาติพี่น้องช่วยกัน
เพิ่งไปซื้อของมา
ไปซื้อของมาเตรียม จะ ทำกับข้าวนะคะเย็นนี้เนาะพรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันงานนะคะวันงาน แขกหลง ก็ ตกแต่งไว้แบบนี้นะคะแล้วตอนเย็นถึงจะเอาลูกโป่งใส่เนาะ คือกลัวมันแตก <laughs> ไปรับมาจากร้านนี้นะคะ ไปเช่าเข้ามาเนาะ เจ้าของเขาก็จะมาทำให้เลยนะคะจะมากางให้เลย มาเตรียม ดอกไม้อะไรให้เลยนะคะ ทั้งชุดทั้งแต่งหน้าทำผมก็จะเป็นร้านนี้นะคะ ร้านอยู่ที่ อำเภอกาดฟ้าเนาะ ตอนนี้นวลหล้านำข้าวฟืนข้าวแรมฟืนมาโม่นะคะ คือจะทำข้าวแรมฟืนเลี้ยงแขกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็โม่แล้วโม่เสร็จแล้วนะ ตอนนี้กำลัง
ปวดอะไรนะจุ๊บมา
เผาไก่กันอยู่นะ เผาขนมันออกก่อน
มันเป็นน้ำแข็งกับจุ่มน้ำห้อน
เอาไปล้างน้ำก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาไปทำไก่พะโล้เนาะ
เสียงกะตังยังเขามาเอา
นี่ค่ะเขาจัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ชื่อก็ <coughs> เป็นภาษาไทยเขินนะคะ ชื่อเจ้าบ่าวชื่อเจ้าสาวเนาะ หลง ใจหลวงนั่นเองค่ะคำว่าใจหลงใจหลงนี่คือเป็นลูกคนโตนะทางนี้ แล้วก็เอื้อยน้อยนะคะ เจ้าสาว เอื้อยก็คือ ลูกคนโตนั่นแหละค่ะเอื้อยน้อย นี่ก็ช่วยกันติดนะคะ กล่องซองนะ ทำเอาเองนะคะ ทำกล่องใหญ่หน่อยเดี๋ยวเงินจะ ล้นกล่อง <laughs> นี่ก็เป็นบ้านน้องจันนวลนะคะ เป็นเจ้าบ่าวเป็นลูกเป็นหลานของ จันนวลนะคะเป็นญาติเป็นพี่น้องลูกหลานกันก็จะมาจัดงานแต่งที่บ้านจันนวลนะคะไม่ใช่งานแต่งจันนวล นี่ก็เป็นห้องครัวบนบ้านนะคะก็แฟนเขาก็ช่วยกันทำกับข้าวอยู่เข้าครัว
เป็นแม่ครัวอยู่แล้วนะคะ
เป็นแม่ครัว คือจะ เนาะ คือวันนี้ก็ไม่มีใครนะไม่มีแขกที่ไหนมาเยอะนะคะก็จะเป็นญาติญาติเรานี่เอง จะทานกันวันนี้ก็จะ มีไก่ทอดเนาะ จิ้มน้ำพริกนะคะ แล้วก็แกงฟัก ช่วยกันทำงานกางเต็นท์ทำ ฟาร์มจะทำกับข้าวอะไรเสร็จก็ได้เวลาทานข้าวกันแล้วนะคะ มันดอกอ่อนอะไรแล้ว <laughs> ตันแล้วแต่ละอ่อนแต่
อันอีป้าเขาซื้อมาเนี่ย คือการที่ยัง เรานั่นมา
กว่านะกะ มัดเก้านั่นนะก็ละ
อันนั้นมันมีกี่ก้อน
เป็นเว้ยเป็นหม้อไม่ใช่
ไอ้ กี่ก้อนอะ
อันนี้จะเคี่ยวข้าวแรมฟืนนะคะ
เกินมากอ่ะ
เออต้องมาแต่เจ้าไปนั่งตู้โดนไก่โดนตู้โดนไก่ตู้บอกไปนั่งไว้แน่
เออ
ข้าวแรมฟืนที่นวลล่าไปโม่มาเมื่อกี้
อยู่เหนือกันเนี่ย มึงจำเอามึงว่าที่เรียนไหนนะน่ะมะ น่ะแม่น่ะ หุ่นมากันเนาะ
ข้าวแรมฟืนขาวต้องใส่ปูนด้วยนะคะ
เอาวันนี้สนำกับ จดนอน เอามาใส่ขอบคุณกันเลย แม่ปุ้น ได้ใช้ ชอบใช้ ปุ้นนี่เราใช้ มันโค้งอยู่ อันนั้นในหม้อมันนั่งใช้แถวไหน ในปรุงก็ใช้แถวนี้ได้เลย นำกองแกงไว้ นำกองแกงไว้ มันนี่
วิธีทำข้าวแรมฟืนนะคะ ข้าวแรมฟืนขาว ต้องช่วยกันคนเร็วๆ นะคะ เวลาเทใส่แรกๆ อะ ไม่งั้นมันจะเป็นลูกนะคะ ตอนนี้ก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ
ไปได้ที่ไหนนะ
นี่เราโทรสั่งน้ำแข็งเข้ามานะคะ เขาเอาน้ำแข็งมาส่ง <laughs> นี่นะคะ น้ำแข็งที่เราสั่งให้เขาเอามาส่งนะคะ โลละ 350 จ๊าดเนาะ
ขายเป็นสักไปอะ
วันนี้เป็นวันแขกน้อยนะคะ วันกินสันเนาะ พรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันงานใหญ่นะคะ วันทำพิธี เป็นวันแขกหลวงนะคะ วันนี้ก็ญาติพี่น้องมาช่วยกัน แล้วก็มาทานข้าวทานอะไรกันนะคะ วันนี้ <laughs> ยังไม่มีแขกนอกหมู่บ้านมานะคะ อันนี้แขกในหมู่บ้าน ญาติพี่น้องนะคะ นวลหล้าจะเล่าคร่าวๆ นะคะ พิธีการแต่งงานของทางนี้นะ คือพรุ่งนี้กลัวจะไม่ได้อยู่นะคะ กลัวไม่ทันงาน เพราะว่าจะไปขับร้องอ่านหมาดที่วัดป่าแดงนะคะ อ่านหมาดประวัติของเจ้าฟ้ามหาขนานเนาะ กลัวจะกลับมาไม่ทันงานแต่งงานพิธีของเขานะคะ ก็เลยจะสอบถามผู้สูงอายุในหมู่บ้าน แล้วก็เล่าคร่าวๆ นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
อะไรเนี่ย
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ข้าวแรมฟืนก็ตักใส่จานใส่เขินแบบนี้นะคะ ก็จะเอาไปไว้บนบ้านเนาะ ให้มันเย็นแล้วก็แข็งตัวนะคะ ก่อนจะเอามาปรุงเครื่องทาน รับแขก
เป็นขายที่ไหนบ่เดือนนั้นเนาะ เป็นห้องหลังเที่ยวบุญน่ะ
ก็ตกแต่งบนบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็มาตกแต่งที่เต็นท์นี่อีกนะคะ
อันนี้เป็นตั้งนี้กันเอง มึงบอกกันนะ ใจอ่ะมันแม่ไหนเนี่ยเป็นตั้งนี้กันเองฮะ
น่าเสียดายนะคะพรุ่งนี้นวลล่ากลัวจะไม่ได้อยู่ถ่ายพิธีเขาเนาะการทำพิธีว่าเป็นยังไงนะคะ ก็พิธีทางนี้ก็คือต้องมี พ่อแขกแม่แขกเนาะที่เขาจะ เอาคนที่ ไม่มีการหย่าร้างกันมาก่อนนะคะคู่สามีภรรยาที่ไม่เคยหย่าร้างเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือถ้าให้ดีก็คือไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนก็ยิ่งดีเลยนะคะแล้วคนที่ จะทำไก่จะ ฆ่าไก่ทำในงานพิธีเนี่ย ก็ ต้องเป็นคนที่คือถ้าให้ดีอ่ะ ก็ไม่อยากให้เป็นคนที่สามีคือไม่อยากให้เป็นคู่สามีภรรยาที่ทะเลาะกันนะคะ คือ ก็จะมีพิธีก็จะมีไก่หนึ่งคู่เนาะบ้านเจ้าสาวนะคะ พ่อแขกแม่แขกเขาก็จะเตรียมเอาไว้เนาะไก่หนึ่งคู่ก็มี ต้นหอมนะเขาบอก แล้วก็มี กล้วยนะคะหนึ่งหวีเนาะแล้วก็มีน้ำผึ้งน้ำอ้อย <laughs> เขาบอกแบบนั้นนะคะ <coughs> พิธีมัน แล้วเขาก็พ่อแขกแม่แขกเขาก็จะ บอกพิธีจะกล่าวคำทำพิธีอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่เสียดายพรุ่งนี้นวลล่าไม่ได้อยู่นะคะ กลัวจะไม่ทันเนาะกลัวจะไม่ทัน พิธีเขา และ เวลาที่จะเจ้าบ่าวจะขึ้นไปบ้านเจ้าสาวนะคะจะแห่ ญาติพี่น้องแล้วก็เจ้าบ่าวทางฝั่งเจ้าบ่าวญาติพี่น้องทางฝั่งเจ้าบ่าวก็จะแห่ขึ้นไปบ้านเจ้าสาวก็ประมาณ 10 โมงตอนเช้านะคะน่าจะประมาณนั้น แล้วก็เขา บ้านทาง ฝั่งบ้านเจ้าสาวเนี่ย เขาก็จะปิดประตูบ้านนะคะแล้วเขาจะเรียกเงิน ค่าซื้อเข้าประตูบ้านของเขาเนี่ย 30,000 จ๊าดนะคะทางนี้ ก่อนจะเข้าไป ทำพิธีเนาะทำพิธีทางบ้านเจ้าสาวแล้วก็ คือญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งเจ้าสาวก็จะ ผูกขวัญเนาะผูกขวัญต้อนรับนะคะว่าที่ลูกเขยหลานเขยของเขาเสร็จแล้วนะถึงจะ มา พาเจ้าสาวมา บ้านเจ้าบ่าวอีกทีนึงนะคะมาทำพิธีทาง บ้านฝั่งเจ้าบ่าวแล้วก็ ญาติพี่น้องทางฝั่งเจ้าบ่าวถึงจะผูกข้อมือ รับขวัญหลานสะใภ้ลูกสะใภ้อีกทีนั่นเองนะคะประเพณีทางนี้ ก็ <coughs> รอติดตามชมนะคะ เพราะว่า YouTube บ้านเดอะลอเหนือก็มีหลายคนเนาะ <laughs> ฟองทิพย์ น้องคำพ้องนะคะ แล้วก็น้องจันนวลนะคะ ก็รอติดตามชมทาง YouTube น้องๆ เขาได้นะคะ วันนี้นวลหล้าก็มาช่วยเนาะ มาช่วยทางบ้านหลานชายนะคะ ว่าที่เจ้าบ่าวเนาะ มาช่วยกันเตรียมเอาไว้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็พรุ่งนี้ถึงจะแขกนอกหมู่บ้านถึงจะมานะคะ ถึงจะรับแขกนอกหมู่บ้านนะคะ วันนี้ก็มาช่วยกันเตรียมไว้ ก็ <coughs> วันนี้ก็พอประมาณเท่านี้ก่อนเนาะ ก็ไม่มีพิธีอะไรมากมายนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องนวลหล้า เชียงตุงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ